สุดยอดผลงานของโกวเล้ง อินทรีผงาดฟ้าบทที่ ยี่สิบสาม รับท้ามือกระบี่ ที่นี่เป็นเมืองน้อยแห่งหนึ่ง ไม่ใหญ่โตเท่าใด แต่ว่าเป็นเมืองที่อยู่ก่อนถึงหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าเชิงเขามรกต ดังนั้นชาวยุทธที่เดินทางมายังหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้า ก็ต้องแวะพักรับประทานอาหารในเมืองนี้ หลายปีมานี้หมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าถูกยกย่องเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชนชาวยุทธ เมืองน้อยนี้ก็พลอยเจริญรุ่งเรืองไปด้วย เหลาสุราที่โอ่โถงที่สุดในเมืองนี้ มีชื่อว่าเหลาภพอาคันตุกะ วันนี้หน้าเหลาภพอาคันตุกะออกจะผิดปกติธรรมดาไปบ้าง เนื่องเพราะคนที่ยืนรับแขกอยู่หน้าประตูเหลาไม่ใช่เสี่ยวเอ้อแต่เป็นชายกลางคนคนหนึ่ง ไม่ว่าดูอย่างไรชายกลางคนคนนี้ก็ไม่มีท่าทางของคนรับใช้แม้แต่น้อยเลย มันแต่งกายภูมิฐานใบหน้ากลมป้อม ปกติมีแต่บ่าวทาสห้อมล้อมปรนนิบัติมันจึงจะถูกต้อง แต่วันนี้มันไฉนมายืนรอรับแขกที่หน้าประตูเหลาสุรา คนในเมืองน้อยนี้พอพบเห็นก็อดบังเกิดความตื่นเต้นสงสัยไม่ได้ เนื่องเพราะชายกลางคนนี้คือหนึ่งในสองยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงกิตติภูมิเลื่องลือในละแวกนี้ มันเป็นหัวหน้าหมู่ตึกตระกูลฮวงที่นอกเมืองฝั่งตะวันออก มันคือฮวงจิบ ฉายาฝ่ามือสลาตัน หมู่ตึกตระกูลฮวงและป้อมตระกูลเซียงล้วนเป็นที่ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือในละแวกนี้ แต่ทว่าหัวหน้าป้อมตระกูลเซียงที่ชื่อว่าเซียงจิ้นเสียชีวิตในคฤหาสน์จันเพ็ญแล้ว ตอนนี้คนที่มีชื่อเสียงที่สุดในละแวกนี้ก็คือมัน บุคคลที่มีชื่อเสียงเช่นมันไฉนมายืนรอรับแขกที่หน้าประตูเหลาสุราเล่า ทันใดนั้นก็แว่วเสียงฝีเท้าม้าเร่งร้อนดังมา เสียงฝีเท้าม้าเพิ่งดังหัวถนนก็ปรากฏรถม้าคันหนึ่ง เป็นรถม้าสีทองแพรวพรายใช้ม้าพันไต้อวงสี่ตัวลากเทียมอยู่คันหนึ่ง สารถีบนที่นั่งคนขับก็เป็นทาสคุณลุ้นศีรษะล้านเลี่ยนผิวกายดำมาเมื่อมคนหนึ่ง พอรถม้าแล่นถึงหน้าเหลาพบอาคันตุกะ ทาสคุณลุ้นคนนั้นก็ลังบังเหียนหยุดม้า รถม้าที่แล่นตะบึงพลันจอดสนิทที่หน้าเหลา ฝ่ามือสลาตันคึกคักขึ้นตาเป็นประกาย รถม้าเพิ่งจอดสนิทมันก็สะอึกปราดถึงหน้ารถ มันน้อมกายกล่าวขึ้นว่า ไม่ทราบว่าคนในรถใช่จอมยุทธเต็งใช่ไหม นอกจากเต็งพง ในยุทธภพยุคนี้ใครจะมีม้าดีเลิศเช่นนี้รถม้าวิจิตรงดงามป่านนี้มีทาสคุณลุ้นที่เหี้ยมหาญป่านนี้ เห็นประตูรถถูกผลักเปิดบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งก้าวลงช้าๆบุรุษหนุ่มสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดาแต่แฝงบุคลิกพิเศษพิสดารชนิดหนึ่ง เนื่องเพราะว่าบุรุษหนุ่มนั้นคือเต็งพง เต็งพงยิ้มกล่าวขึ้นว่าข้าพเจ้าเองเต็งพง ฝ่ามือสลาตันประสานมือ ข้าน้อยฮวงจิบได้ยินกิตติศัพท์ของจอมยุทธเต็งมานานเชกเช่นอัศนีบาทฟาดกรอกหูได้ยินว่าวันนี้จอมยุทธเต็งจะผ่านทางมาดังนั้นก็เลยมาต้อนรับที่นี่ เต็งพงประสานมือตอบกล่าวว่าฮวงจิบงั้นเหรอเป็นฝ่ามือสลาตันฮวงจิบแห่งตึกตระกูลฮวงงั้นเหรอ มิกล้า เป็นข้าน้อยเองผู้แซ่ฮวง เต็งพงยิ้มกล่าวขึ้น รบกวนหัวหน้าฮวงมาต้อนรับรู้สึกไม่สบายใจเลย หามิได้ จอมยุทธเต็งรอนแรมเดินทางมาไกลเชิญขึ้นเหลาไปพักผ่อนก่อนเถอะ ชั้นบนของเหลาสุราโอโถงกว้างขวางจัดโต๊ะได้หลายสิบโต๊ะแต่ตอนนี้จัดโต๊ะเพียงตัวเดียว โต๊ะสุราจัดตั้งอยู่กึ่งกลางเหลา เสี่ยวเอ้อเจ็ดแปดคนยืนรอปรนนิบัติอยู่มุมเหลา ฝ่ามือสลาตันชักนำเต็งพงขึ้นเหลาผายมือเชื้อเชิญ เชิญจอมยุทธเต็งเชิญนั่ง ให้หัวหน้าตึกแซ่ฮวงให้การต้อนรับเช่นนี้ ข้าพเจ้าไหนเลยรับได้ล่ะ โอ้ยจอมยุทธเต็งไม่ต้องเกรงใจ จอมยุทธเต็งแม้เพิ่งปรากฏตัวขึ้นในยุทธภพ แต่ก็เชกเช่นดวงดาวอันเจิดจ้าสาดแสงทั่วยุทธภพ ข้าน้อยผู้แซ่ฮวงมีโอกาสวาสนาได้ต้อนรับก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูงเลย ท้องฟ้ามีหมู่ดาวพร่างพรายแต่ดาวที่เปล่งประกายที่สุดก็คือดาวตก ประกายของดาวตกแม้กระชั้นสั้น แต่เป็นประกายที่เจิดจ้าโชติช่วงไม่ว่าแสงโคมหรือเปลวเทียนก็ไม่อาจทัดเทียบเปรียบได้ ท่านคิดมีประกายดุจดาวตกหรือต้องการเป็นเปลวเทียนเล่า เต่งผงและฝ่ามือสลาตันพอนั่งเรียบร้อยสุราอาหารก็ถูกยกมา เต่งผงเองเริ่มคุ้นเคยกับการต้อนรับเช่นนี้แล้ว ระหว่างทางที่เต่งผงเดินทางมายังหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้าก็ได้รับการต้อนรับจากยอดฝีมือตามที่ต่างๆมาหลายครั้งแล้ว เนื่องเพราะตอนนี้เต่งผงเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง บุคคลที่มีชื่อเสียงยากจะหลีกเลี่ยงการต้อนรับขับสู้จากผู้คนได้ ฝ่ามือสลาตันรินสุราด้วยตัวเองประคองจอกกล่าวขึ้นว่า จอมยุทธเต็งเชิญ คำว่าดื่มไม่ทันเปล่งออกจากปากซุ้มเสียงก็ชะงักค้าง เนื่องเพราะมันพบว่าบรรยากาศบนเหลาสุราพลันผิดแผกไป บนเหลาสุราพลันเพิ่มคนคนหนึ่งขึ้นมา เป็นคนสวมใส่เสื้อผ้าไหมเอี่ยมละออเท้าทั้งสองสวมรองเท้าพื้นบางราคาแพงคู่หนึ่ง ที่สยบขวัญผู้คนก็คือกระบี่ที่สะพายอยู่วางเอวของมัน เป็นกระบี่ฝังเพชรแวววาวเล่มหนึ่ง กระบี่แม้ยังไม่ชักออกจากฝักแต่รังสีกระบี่แผ่ซ่านออกคุกคามคนแล้ว ฝ่ามือสลาตันเองก็รู้จักคนคนนี้ เนื่องเพราะคนคนนี้ก็เป็นมือกระบี่ที่มีชื่อเสียง ยุทธภพมีมือกระบี่มากมายแต่คนคนนี้นับเป็นมือกระบี่แนวหน้า คนผู้นี้ชื่อว่าเตี่ยลุย ฝ่ามือสลาตันลุกขึ้นกล่าวว่า โอ้พี่เตีย ยากนักนะที่ท่านจะแวะมาที่นี่ เตี่ยลุยคล้ายกับไม่ได้ยิน ฝ่ามือสลาตันแม้เป็นคนที่มีชื่อเสียงในระแวกนี้ แต่เตี่ยลุยคล้ายไม่เห็นอยู่ในสายตา ในสายตาของมันมีแต่เต็งพง เตี่ยลุยมองเต็งพงเขม็งนิ่งกล่าวช้าๆ ท่านคือเต็งพงใช่ไหม เต็งพงกล่าวช้าๆ ใช่แล้วข้าพเจ้าเอง ข้าพเจ้าแซ่เตีย ชื่อว่าเตียลุย เต็งพงก็เคยได้ยินชื่อนี้ ขอเพียงเป็นยอดฝีมือในยุคนี้ ล้วนทำความรู้จักมา เต็งพงผงกศีรษะกล่าวขึ้น นับถือมานานแล้ว ข้าพเจ้าเองก็ได้ยินชื่อท่าน วันเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้ามักได้ยินคนกล่าวขวัญถึงท่าน งั้นเหรอท่าน ได้ยินว่าท่านไม่เพียงทำลายลิ้วเยียกซง ยังทำลายเอาชนะนางแอ่นเหล็กเหินคู่แห่งพรรคอสูร อืม ก็ตามนั่นแหละ ท่านกำลังเดินทางไปหมู่บ้านกระบี่เทพเจ้า เพื่อท้าประลองเจียเฮียวฮงใช่ไหม ก็มีเรื่องเช่นนั้นอยู่นะ เตี่ยลุยกล่าวขึ้น ข้าพเจ้าเองก็คิดท้าประลองกับเจียเฮียวฮง อ๋อท่านก็คิดเหรอ เตี่ยลุยย่อมคิด มันฝึกฝีมือนาน สิบเจ็ด ปี ต่อสู้ดิ้นรน ห้า ปี ผ่านการต่อสู้ สี่สิบสาม ครั้ง จากเด็กจรจัดที่เปลือยเท้า ไม่มีรองเท้าสวมใส่ชั่วนาตาปี กลายเป็นเมืองกระบี่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุทธภพยุคนี้ ตอนนี้ความหวังเดียวของมันคือการท้าประลองกับเจียเฮียวฮง การท้าประลองกับเจียเฮียวฮงเป็นความหวังสูงสุดของนักสู้ในยุคนี้ คนผู้นี้ขอเพียงมีความหวังเล็กน้อย ชีวิตก็มีคุณค่า ความหวังนั้นยั่งยืนอยู่ในโลกตลอดกาล เตี่ยลุยกล่าวว่า เราทั้งคู่ต่างคิดท้าประลองกับเจียเฮียวฮง ท่านคิดว่าสมควรทำไงดีล่ะ ท่านคงมีวิธีมั้ง เตี่ยลุยย่อมมีวิธี มันพอทราบว่าเต่งผงท้าประลองเจียเฮียวฮงก็ติดตามมาอย่างเร่งร้อน วิธีของมันคือประอาวุธกับเต็งพงก่อน คนที่ชนะค่อยไปท้าประลองกับเจียเฮียวฮงทีหลัง เตี่ยลุยกล่าวว่า วิธีของเราเป็นวิธีที่ยุติธรรมที่สุด รวบรัดจำกัดที่สุด หรือว่าวิธีของท่านก็คือเราสองคนประลองกันก่อน คนที่ชนะค่อยไปท้าเจียเฮียวฮง อืม เป็นวิธีนี้ล่ะ ดีมาก ดียังไง ที่ว่าดีก็คือข้าพเจ้าเห็นด้วยกับวิธีนี้ ดี ประกายตาของมันสาดจ้าดุจคมกระบี่ เน้นเสียงทีละคำ ตอนเที่ยงวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าจะรอท่านในสวนร้างของตระกูลเงย มันไม่รอฟังคำตอบก็หันกายจากไป ทุกฝีก้าวย่างของมันล้วนเท่ากัน ช่วงรอยเท้าแต่ละก้าวมีระยะห่างกันสองศอกสามนิ้ว แม้ว่าใช้ไม้บรรทัดมาวัดก็ไม่เที่ยงตรงเช่นนี้ เตี่ยหลุยเดินออกจากเหลาไปนานแล้ว ฝ่ามือสลาตันค่อยระบายลมหายใจ เฮ้ยคนคนนี้ก็เป็นมือกระบี่ที่มีชื่อเสียง ใช่แล้วข้าพเจ้าดูออก บุคคลที่ก้าวย่างอย่างมีบรรทัดฐานเช่นนี้ ต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงแน่นอน มันไม่เพียงก้าวย่างอย่างมีบรรทัดฐานเท่านั้นนะ ยังกินอยู่อย่างเป็นบรรทัดฐานด้วย ไม่ว่ามันอยู่ที่ไหน ต้องรับประทานอาหารในเวลาเดียวกัน รับประทานอาหารชนิดเดียวกัน อาหารชนิดใดงั้นเหรอ ทุกวันมันจะรับประทานข้าวมื้อละสองชาม มีกับสี่อย่าง สุราขวดหนึ่ง กระทั่งกับล้วนไม่เคยเปลี่ยนแปลงมาก่อนเลย กับข้าวก็เป็นอย่างเดิม เต็งพงผงกศีรษะ ยากนักที่มันสามารถทำเช่นนี้ได้ มันเป็นคนมีบรรทัดฐาน เลงกระบี่ของมันก็มีบรรทัดฐานทั้งยังแม่นยำมีประสิทธิภาพ ดังนั้นมันก็เลยมีชื่อเสียงโดยเร็วสินะ ถูกต้องแล้ว มันใช้เวลาห้าปีสร้างชื่อในยุทธภพได้รับการคาดหมายว่าจะเป็นมือกระบี่เพียงหนึ่งเดียวที่สามารถรับคำแนะนำในเชิงกระบี่จากเจียเฮียวฮงได้เลยนะ แต่ว่าการปรากฏกายของจอมยุทธเต็งก็บดบังรัศมีของมันโดยสิ้นเชิงแล้ว เต็งพงเข้าใจในบทดลกล่าวว่า ดังนั้นมันก็เลยมาหาข้าพเจ้าสินะ ถูกแล้ว ต่อให้ท่านไม่ไปท้าประลองกับเจียเฮียวฮง มันก็ต้องไปหาท่านอยู่ดี สิ่งที่ชนชาวยุทธแก่งแย่งช่วงชิงก็คือชื่อเสียงเกียรติยศ ดังนั้นนักสู้ที่มีชื่อเสียงต้องตระเตรียมการรับท้าประลองจากผู้คน ชื่อเสียงนั้นบางครั้งก็คล้ายเป็นแอกไถอันหนักอึ้ง แอกไถที่ต้องแบกรับไว้ตลอดกาล เต่งพงยิ้มเล็กน้อยไม่กล่าวอะไร เพียงแต่ถามว่า แล้วไอ้สวนร้างตระกูลเหงยนี่อยู่ที่ไหนกันนะ อยู่นอกเมืองท่าน แต่ว่าตอนนี้จอมยุทธเต็งก็ไม่ต้องรีบไปก็ได้ เนื่องเพราะว่าเตียลุยนัดประลองกับท่านในเที่ยงวันพรุ่งนี้ จอมยุทธเต็งย่อมไม่ต้องรีบไปในตอนนี้เนี่ย แล้วถ้าอย่างนั้นตอนนี้ ตอนนี้จอมยุทธเต็งสมควรไปยังบ้านซอมซ่อของเรา พักผ่อนสักคืนหนึ่ง วันพรุ่งนี้เราจะพาจอมยุทธเต็งไปยังสวนร้างตระกูลเงยเอง เต็งพงก็ไม่ปฏิเสธ เนื่องเพราะเต็งพงทราบว่าไม่สามารถปฏิเสธคำเชิญเช่นนี้ได้ หากเต็งพงยินยอมพำนักในตึกตระกูลฮวงสำหรับฝ่ามือสลาตันฮวงจิบ ก็นับเป็นเกียรติแก่มันประการหนึ่ง ชนชาวโลกใหญ่ไม่ใช่มีชีวิตอยู่โดยมุ่งหวังผลประโยชน์จากกันและกัน และแล้วก็ถึงเวลาเที่ยงตรง ณ สวนร้างตระกูลเงย แสงอาทิตย์ในฤดูใบไม้ผลิส่องต้องเก๋งหกเหลี่ยมภายในสวน และส่องต้องคนคนหนึ่งกับดาบอีกเล่มหนึ่ง คนคือเต็งพง ดาบคือดาบโค้ง ข้างกายเต็งพงยังมีฝ่ามือสลาตันแห่งตึกตระกูลห่วง แต่มันยามอยู่ข้างกายเต็งพงก็คล้ายวัตถุไร้ค่าก็ไม่ปาน บุคลิกภาพของเต็งพงบดบังประกายที่ชาวยุทธยุคนี้โดยสิ้นเชิง สวนร้างตระกูลเหงยก็เป็นสวนร้างหลังหนึ่ง สีน้ำมันบนระเบียงเก๋งก็กระเทาะหลุดร่วง ห้องหอในพุ่มไม้ก็ชำรุดทรุดโทรม สถานที่นี้ย่อมมีอดีตอันวิจิตรงดงามรุ่งโรจน์ ตอนนี้ไฉนเปลี่ยนเป็นวิเวกวังเวงปานนี้ เฉกเช่นชะตาชีวิตคน บางครั้งก็รุ่งโรจน์โชติช่วง บางครั้งก็ตกอับสิ้นแสง วิหกตัวหนึ่งโบยบินจากที่ไกลตา เกาะนิ่งบนต้นเอียงขาวนอกเก๋งหกเหลี่ยม คล้ายเสาะหาแสงสว่าง เสาะหาความฝันในอดีต น่าเสียดายที่ต้นเอียงขาวยังยืนอยู่ แต่ทิวทัศน์รอบข้างล้วนเปลี่ยนแปลงไปแล้ว วิหกบินมาแล้วก็บินไป เมื่อใดจึงบินมา เมื่อใดจึงจากไป ฝ่ามือสลาตันกล่าวขึ้นว่า เอ๊ะ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ เต็งพงเงยหน้าขึ้น เห็นอาทิตย์ลอยเด่นอยู่กลางศีรษะพอดี ฝ่ามือสลาตันกล่าวขึ้น แต่ว่าเตียลุยยังไม่มาเลยนะ เต็งพงผงกศีรษะกล่าวขึ้น ในเมื่อมันเป็นคนที่มีบรรทัดฐาน ทำไมยังไม่มาล่ะ เอ๊ะ ดูเหมือนมันต้องการให้ท่านรอคอยนะ งั้นเหรอ มันต้องการให้ท่านรอคอยจนกลัดกลุ้มกระวนกระวาย ท่านยิ่งกลัดกลุ้มกระวนกระวาย มันยิ่งมีโอกาสได้ชัยชนะ นี่ก็เป็นกลยุทธ์ประการหนึ่ง มักเป็นกลยุทธ์ที่ได้ผล เต็งพงยิ้มเล็กน้อย ก็ไม่แน่นักนะ ทำไมล่ะท่าน มันต้องการให้ข้าพเจ้ารอคอย ตัวมันเองก็กำลังรอคอยเหมือนกัน ท่านมุ่งหวังให้คนอื่นรอคอยจนกลัดกลุ้มกระวนกระวาย ท่านเองก็ใหญ่ไม่ใช่ต้องกลัดกลุ้มกระวนกระวายยิ่งกว่า เต็งพงยืนรออยู่ใต้แสงอาทิตย์ ยืนรออยู่กลางสวนร้าง แต่ไม่มีทีท่ากลัดกลุ้มกระวนกระวายเลยแม้แต่น้อย ฝ่ามือสลาตันพลันพบว่าบุรุษหนุ่มคนนี้มีความลึกซึ้งเยือกเย็นเกินวัย มันลอบชมเชยวาสนาตนเองที่ไม่ได้ตั้งตนเป็นศัตรูกับเต็งพง จวบจนอาทิตย์บ่ายคล้อย ค่อยได้ยินเสียงฝีเท้าของเตี่ยลุย มุมสวนหลังมีประตูเล็กๆบานหนึ่ง เต็งพงและฝ่ามือสลาตันก็เข้าทางประตูบานนี้ เตี่ยลุยก็เช่นกัน มันเดินช้าๆเข้าสวนร้าง ทุกย่างก้าว ยังคงห่างกันสองศอกสามนิ้ว มันแม้เดินช้ายิ่ง แต่ไม่หยุดชะงัก ขอเพียงเริ่มต้นจะไม่หยุดชะงักเด็ดขาด เวลาชักอาวุธก็ใกล้เข้ามาแล้ว ขอเพียงชักอาวุธก็จะมีแต่ความตาย หากไม่ใช่ท่านตายก็เป็นเราดับสูญ ในที่สุดเตี่ยลุยก็หยุดยั้งลง หยุดยั้งลงที่ด้านตรงข้ามของเต็งพง ที่ไกลตาประจวบกับปรากฏเมฆดำก้อนหนึ่งบดบังแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์พลันลับหาย แต่ดวงอาทิตย์ก็ยังคงอยู่คู่ฟ้าตลอดกาล แล้วคนเล่า เตี่ยลุยยังคงไม่เหลือบแลฝ่ามือสลาตัน เพ่งตากล่าวกับเต็งพงว่า ข้าพเจ้ามาสายแล้ว เต็งพงก็กล่าวว่า ข้าพเจ้ารู้ ข้าพเจ้าจงใจให้ท่านรอคอยให้ท่านรอจนกลัดกลุ้มกระวนกระวายข้าพเจ้าจึงจะมีโอกาสโค่นท่าน เต็งพงรู้สึกเหนือความคาดหมาย คิดไม่ถึงว่ามันจะบอกออกมาตรงๆเช่นนี้ ปากยังกล่าวว่า ข้าพเจ้าก็รู้ เตี่ยลุยพลันยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า น่าเสียดายที่ข้าพเจ้าลืมข้อหนึ่งไป เฮ้ยขณะที่ข้าพเจ้าให้ท่านรอคอยข้าพเจ้าเองก็กำลังรอคอย ข้าพเจ้าทราบ เตี่ยลุยพลันแค่นหัวเราะเฮ้อ ท่าน ท่านรู้ทุกเรื่องเลยเหรอ อย่างน้อยข้าพเจ้าก็ยังรู้อีกเรื่องหนึ่งนะ ลองบอกมาสิ ข้าพเจ้าพอชักดาบท่านก็ต้องตาย เตี่ยลุยพลันกำมือแน่นแก้วตาหดเล็กลงผ่านไปเนิ่นนานจึงถามว่า ท่านมีความมั่นใจหรือไง ก็ต้องมีสิ แล้วถ้าอย่างนั้นท่านทำไมยังไม่ชักดาบ เมฆดำพอบดบังดวงอาทิตย์สายลมที่โชยก็แฝงความเหน็บหนาวเล็กน้อย นี่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่สุดกับการฆ่าคน เสียงฟ้าร้องดังเบาๆ พลันปรากฏละอองฝนโปรยปราย เต็งพงกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ชักดาบเนื่องเพราะข้าพเจ้ามีความมั่นใจไงล่ะ ซุ้มเสียงของเต็งพงคล้ายฟังดูห่างไกลยิ่งนัก คล้ายดังมาจากในก้อนเมฆ คนคนหนึ่งหากคิดไปฆ่าคนก็จะเปลี่ยนเป็นต่ำต้อย เหมือนกับไปวิงวอนขอร้องคนอื่น เนื่องเพราะมันไม่มีความมั่นใจเปี่ยมล้นดังนั้นมันจึงร้อนรุ่มเกรงว่าจะพลาดโอกาสอันดีงามใช่ไหมล่ะ เต็งพงน้อยครั้งจะกล่าวคำพูดมากมายเช่นนี้ กล่าวช้ายิ่งคล้ายเกรงว่าเตี่ยลุยไม่อาจทนทานรับได้ เนื่องเพราะเต็งพงทราบว่าทุกถ้อยคำของตนคล้ายคมมีดทิ่มแทงใส่จิตใจของเตี่ยลุย ตลอดร่างของเตี่ยลุยสั่นกระตุก ซุ้มเสียงก็แหบแห้งกล่าวว่า ท่านมีความมั่นใจเปี่ยมล้น ท่านก็เลยไม่ร้อนรุ่มงั้นเหรอ เต็งพงผงกศีรษะ เตี่ยลุยกล่าวว่า แล้วท่านต้องรอถึงเมื่อไหร่จึงจะชักดาบล่ะ ข้าพเจ้าจะชักดาบก็ตอนที่ท่านชักกระบี่ไงล่ะ แล้วถ้าหากข้าพเจ้าไม่ชักกระบี่ล่ะ ไม่ ท่านต้องชักกระบี่แน่นอนไม่หนำซ้ำร้อนรุ่มรีบชักกระบี่ด้วยซ้ำ เพราะว่าเป็นท่านที่ต้องการฆ่าเรา เราไม่ได้คิดฆ่าท่าน ดังนั้นเวลาตายที่แท้จริงของท่าน ไม่ใช่ตอนที่เราชักดาบหากแต่เป็นตอนที่ท่านชักกระบี่ต่างหากล่ะ เตี่ยลุยกำด้ามกระบี่แน่นจนเส้นเอ็นหลังมือโปนขึ้น มันยังไม่ชักกระบี่แต่มันเองก็รู้ว่าจะช้าจะเร็วมันต้องชักกระบี่ เม็ดฝนเย็นเฉียบซัดต้องร่างมันซัดต้องใบหน้ามัน มันเผชิญหน้ากับเต็งพงเผชิญหน้ากับดาบที่ไร้ผู้ต่อต้าน แต่ในใจกลับหวนคิดถึงวัยเยาว์อันต่ำต้อย ฝนเทกระหน่ำดังฟ้ารั่วโคลนเลนเจิ่งนองไปทั่วถนน มันเปลือยเท้าวิ่งอยู่ในโคลนเลนเนื่องเพราะด้านหลังมีคนไล่ตามมา มันหลบหนีออกจากสำนักคุ้มภัยแห่งหนึ่งเนื่องเพราะมันขโมยรองเท้าใหม่ของผู้คุ้มภัยท่านหนึ่งที่เพิ่งซื้อมา รองเท้ามีขนาดใหญ่เกินไปมันวิ่งถึงครึ่งถนนรองเท้าก็หลุดไป แต่ว่าผู้คุ้มกันภัยคนนั้นยังไม่ยอมปล่อยปละละเว้นมัน หลังจากติดตามมาทันก็เปลื้องเสื้อผ้ามันออก มัดมันอยู่บนต้นไม้ใช้แส้ฟาดโบยมัน มันเป็นเด็กจรจัดมักเผชิญเหตุการณ์เช่นนี้ ชีวิตลำเค็ญในวัยเด็กทำให้มันต่อสู้บากบั่นคิดเสาะแสวงหาชื่อเสียง มันหลังจากมีชื่อเสียงรสนิยมเพียงหนึ่งเดียวของมันก็คือสวมใส่รองเท้าราคาแพง ตอนนี้มันเผชิญหน้ากับเต็งพง จิตใจพลันบังเกิดความรู้สึกคล้ายถูกฟาดโบยชนิดหนึ่ง เป็นความปวดร้าวและเสียดแทงใจอย่างบอกไม่ถูกชนิดหนึ่ง เป็นความปวดร้าวและเสียดแทงใจที่ไม่มีวันลืมเลือนชนิดหนึ่ง ฝนตกหนักกว่าเดิมดินทรายบนพื้นกลับกลายเป็นโคลนเลน เตี่ยลุยพลันสลัดรองเท้าพื้นบางราคาแพงออกยืนเท้าเปล่าอยู่บนโคลน เต่งพงคล้ายกับกลายเป็นผู้คุ้มกันภัยที่ใช้แส้หวายฟาดโบยมัน เป็นสัญลักษณ์แห่งความปวดร้าวและเสียดแทงใจ เตี่ยลุยคำรามก้องพลันชักกระบี่ออก ประกายกระบี่แลบแปลบในสายฝนดุจสายฟ้า ได้ยินเสียงพลังกระบี่ดังควับเคี้ยว เตี่ยลุยเสือกแทงตรงๆออกสี่กระบี่แทงย้อนออกอีกสามกระบี่ นี่คือวิชากระบี่เจ็ดสัมพันธ์ที่สร้างชื่อแก่มัน กระบี่เจ็ดสัมพันธ์แหลมคมรุนแรงทุกกระบี่ล้วนเป็นท่าไม้ตายปลิดชีพ ใต้เจ็ดกระบี่สัมพันธ์นี้ไม่ทราบว่าดื่มโลหิตนักสู้มากมายเท่าใด โค่นยอดฝีมือมามากน้อยเพียงไหน แต่ว่าครั้งนี้มันเผชิญกับเต็งพง ขณะที่เตี่ยลุยแทงกระบี่ออกเต็งพงก็ถอนใจออกมา ในเสียงถอนใจอันพิสดารเต็งพงก็พลันชักดาบออกจากฝัก ประกายดาบแลบคราหนึ่ง เตี่ยลุยรู้สึกว่าข้างแก้มซ้ายมีลมเยียบพัดผ่านไป แล้วก็มีของสิ่งหนึ่งตกหล่นใส่หัวไหล่มัน มันยกมือรับอย่างลืมตัว พบว่าหัวไหล่และใจกลางฝ่ามือมันล้วนเปื้อนโลหิตจนชุ่มโชก เตี่ยลุยแบมือออก พบว่าของนั้นก็คือใบหูข้างหนึ่ง เป็นใบหูของมันเอง พริบตานั้นตำแหน่งใบหูค่อยบังเกิดอาการเจ็บแสบปวดร้อน ร่างท่อนบนของมันพลันแข็งทื่อแต่สองเท้ากลับอ่อนระทวยกระแทกนั่งลงคุกเข่า คุกเข่าบนโคลนเลน เตี่ยลุยถือใบหูที่ขาดกระแทกคุกเข่าบนโคลนช้อนตามองเต่งพง ดาบของเต่งพงสอดคืนฝักแล้ว โลหิตบนดาบก็ถูกน้ำฝนชะล้างแล้ว มันไม่ทันเห็นเต่งพงชักดาบอย่างไร ยิ่งไม่ทันเห็นว่าเต่งพงสอดดาบคืนฝักได้อย่างไร เต่งพงกล่าวว่า พวกเราประลองกันแล้ว ตอนนี้ท่านก็ไปได้แล้วล่ะ การประลองอาวุธผ่านพ้นไปแล้วจริงๆ ผลการประลองก็ปรากฏชัดเจน เตี่ยหลุยจ้องมองเต็งพงพลันบังเกิดความรู้สึกว่าเต็งพงคล้ายกลายเป็นยอดมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่อะไรปานนั้น จนบัดนี้มันเพิ่งทราบว่าความเร็วของเพลงดาบ ความพิสดารของกระบวนท่าเหนือล้ำกว่าเพลงกระบี่มันมากนัก เต็งพงความจริงสามารถฆ่ามันได้ในดาบเดียว แต่เต็งพงไม่ได้ทำเช่นนั้น เนื่องเพราะไม่มีความจำเป็น เต็งพงแม้แค่จะฟันใบหูมันข้างหนึ่ง แต่ก็ได้ฟันทำลายความหวังของมันไปหมดแล้ว เตี่ยลุยแม้ยังมีชีวิตอยู่ แต่ชีวิตนักสู้ของมันจบสิ้นแล้ว เต็งพงให้มันไป แต่มันยังมีหนทางใดไปได้ ผู้ที่ตั้งความหวังสูงเลิศลอยเกินไป อย่าเมื่อประสบความผิดหวังก็จะเศร้าเสียใจยิ่งกว่า เต็งพงเหลือบมองเตี่ยลุยที่นั่งคุกเข่าอยู่บนโคลนเลนแวบหนึ่ง ไม่กล่าวอะไร หันกายไปช้าๆ ฝ่ามือสลาตันห่วงจิบเหมือนเพิ่งตื่นจากฝัน เร่งฝีเท้าติดตามไป จบบทที่ ยี่สิบสาม ขอบคุณในการรับชมรับฟังของทุกท่านนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่ได้กด Subscribe ทางเราขอให้กดด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ